พรเทพพรทวี มาแล้วพ
ขอบคุณพระคุณชาวฉะเชิงเทรา
ร
วีมาแล้ว
พรเทพพรทวี
ขอบพระคุณพี่สาว
ลิเก ดีค่ายบางระจัน
ชาวบ้านพระงาม เสียงหวาน วิงวอนพรเทพพรทวี กราบแม่พ่อน้องพี่พวกพ้อง จะขอน้อมนอบตอบสนองท่านอย่าได้ มองมินเม
พรเทพเปิดใจ อยู่ค่ายบางระจัน ลิเก ครบคลานเชิญครับ ผู้ ติดอันดับ แสดงและเจ้าภาพยิ้มเพ โปรดเอออวยช่วยโอบอุ้ม
ให้ดัง แหวกกลุ่มลิเก
เสียงอ่อนเสียงหวานหมอบราบราการไกลไกล ของวอนพี่ปานา นายโปรดจงเห็นใจ อุ้มชู พรเทพจะเด่นจะดีก็ อยู่ที่แฟนดู
พรเทพมาแล้วพรเทพมาแล้วพรเทพมาแล้วเจอ พรเทพมาแล้วพรเทพมาแล้วพรเทพแสดงแล้วจ้า
ขอกราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณทีมงานท่านนายกสมเกียรตินะครับขอบคุณคุณพ่อแม่ชาวฉะเชิงเทราและพี่น้องชาวคลองตะเคียนขอบคุณม้าชาวลาดบัวหลวงขอบคุณพี่สาวชาวบ้านพระงามขอบคุณพี่สาวชาวดอนเจดีย์นะครับทีมงานของ คุณพี่ถุงเงินและพี่อาริวันขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับคุณพ่อแม่จากทุกสถานที่ที่ให้กำลังใจขอบคุณท่านกำนันจำรัดเทียนสมบูรณ์นะครับขอขอบคุณพ่อแม่ชาวดอนรักและ ขอบคุณแม่จากทับพันอุทัยธานีนะครับขอบคุณ นะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้นะฮะ ครับสุขสวัสดีมิตรที่รักแฟนๆที่เคารพ